สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะจะมา สอนวิธีการโหลดแอป imToken และก็ย้ายกระเป๋านะคะ ย้ายกระเป๋าจาก TrustWallet ไป imToken กันนะคะขั้นแรกเลยสำหรับใครที่ยังไม่มี แอป imToken นะคะ เข้าไปที่ Play Store ของเรานะ ถ้าใครเป็น iPhone ก็ไปที่ App Store นะคะ แล้วไปกดค้นหาตรงนี้นะคะ พิมพ์เข้าไปคำว่า imToken นะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะ เราเลือกไปเลยอันแรกนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ สัญลักษณ์นี้นะ แล้วก็กดติดตั้งค่ะ กดติดตั้งนะคะ ถ้าเราใช้สัญญาณ Wi-Fi ก็จะเร็วหน่อยเนาะ ก็จะติดตั้งมาเร็วนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตั้งทำไปพร้อมกันนะคะ รอติดตั้งทำไปพร้อมกันนะ โอเคนะคะ ถ้าเป็นสัญญาณ Wi-Fi ก็จะโหลดเร็วหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดไปที่แอปนะคะ พอเปิดไปแล้วนะคะ แอปเขาก็จะให้เราอะค่ะ ใส่บัญชีใหม่นะ ก็จะให้เราเพิ่มบัญชีเข้าไปนะคะ คลิปนี้เดี๋ยว จะทำให้ดู เพิ่มบัญชีใหม่ไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ นี่นะคะจะขึ้นมาหน้านี้ create ตรงนี้คือเพิ่มบัญชีนะคะ recover ก็คือการนำบัญชีเก่ามานะคะ ถ้าเป็นคนใหม่นะคะ กด create ไปนะคะ create ไป จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วก็มาติ๊กนะคะ ติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็ confirm พอ confirm เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ เราใส่ชื่อเราก็ได้เนาะ ตั้งชื่อ K ไปก่อนละกัน RD ไปก่อนละกัน RD โอเค password ตรงนี้นะคะ password ตรงนี้ให้เราตั้งอย่างน้อย 8 คำขึ้นไปนะ 8 คำขึ้นไป โค้ดตั้ง A B C D E F แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ 1 2 3 4 5 6 A B C D F E F 1 2 3 4 5 6เราดูนะคะ ตรงกันไหม A B C D E F ส่วนคำฮิตนี่ก็คือให้เราใส่อะไรก็ได้ เราใส่เป็นคำใบ้อะค่ะ 1 2 3 ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรากดตกลง ตกลงตรงนี้เลยนะ แล้วก็ create ไปเลยนะคะ โอเคดูนะคะ แป๊บนึงนะ ช้านิดนึงนะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ แค่นี้เอง เราก็ confirm ไปนะโอเค back up now ไป เนี่ยนะคะ back up now กดไปเรื่อยๆนะคะคำ12คำตรงนี้นะที่เราต้องจำให้ได้นะคะเราต้องจำไว้เพื่อที่เราจะไปกดยืนยันอีกหน้านึงนะคะ เราจะไปกดยืนยันอีกหน้านึงนะนะคะ เดี๋ยวโค้ชขอจดไว้นิดนึงคือเราต้องเรียงให้ถูกนะ แล้วคำ12คำนี้สำคัญนะคะ ทุกคนต้องเก็บไว้ให้ดีนะ ทุกคนต้องเก็บไว้ให้ดีเป็นเหมือนรหัสผ่านอะเป็นเหมือนรหัส ATM เรานะคะ หรือเวลาเราย้ายกระเป๋าเนี่ยค่ะคำ12คำนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเก็บไว้ให้ดีนะคะโอเคนะ บางคนจะถ่ายรูปไว้ก็ได้นะ พอเราจดถ่ายรูปเลยเสร็จนะคะ เราก็ confirm backup ไปนะคะเห็นไหมเขาก็จะมีให้เราเลือกแบบเมื่อกี้เราต้องเรียงให้ถูกนะ เมื่อกี้คำแรกคืออะไร ตัวนี้นะคะ ถ้าเรียงถูกมันจะไม่มีกากบาทเกิดขึ้นนะคะ ต่อไป F R G R O S U N R W R E F R A T U N F R C P R O นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราใส่ไปถูกต้องนะคะ ก็จะมีให้ next ต่อไปนะ next ต่อไปนะคะ โอเค เห็นไหม ก็เข้ามาได้แล้วนะคะ อันนี้คือการเพิ่มบัญชีใหม่นะ เพิ่มบัญชีใหม่สำหรับใครที่ต้องการจะโหลดแอปมานะคะ กด next ไปเรื่อยๆเนาะเขาก็เหมือนเป็นคำแนะนำของเรานะคะ ทีนี้นะคะถ้าเราจะย้ายกระเป๋านะคะ เราจะย้ายกระเป๋าจาก TrustWallet นะคะ จาก TrustWallet มาที่ imToken นะคะ imToken เราก็เข้าไปที่เราออกจากแอป imToken ก่อนนะ แล้วเราไปที่ TrustWallet นะคะไปแอป TrustWallet ตรงนี้นะนะคะ ทีนี้โค้ชจะย้ายกระเป๋านี้มานะคะจะย้ายกระเป๋าเปล่านี้มานะ นี่นะคะ ทีนี้เราจะย้ายกระเป๋านี้มาเราก็เข้าไปตรงนี้นะคะ ขีด3ขีดนะ แล้วเข้าไปคำว่าโชว์ตรงนี้ คือเราเอาคำ12คำมาค่ะมานะสมมุติว่า copy มานะคะ copy มาแล้วเราเอาไปวางไหน copy เอาไปวางที่ข้อความก่อนแล้วกัน เราไปฝากไว้ก่อน แล้วเราก็คัดลอกไปวางที่ไหนก็ได้ แล้วเพื่อให้เราคัดลอกได้มาอีกทีนึงนะคะพอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วให้เราไปที่กระเป๋า imToken ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปกดเข้าไป imToken นะคะ รอระบบแป๊บนึงนะจะขึ้นมาหน้าแบบนี้เนาะ ทีนี้เราเข้าไปตรงนี้ค่ะ My Profile ตรงนี้นะ My Profile ตรงนี้ แล้วนะคะ เข้าไปตรงนี้ ทีนี้สังเกตเห็นไหมคะ Add Wallet ตรงนี้นะคะ ให้เรามาเพิ่ม Add Wallet ตรงนี้ นะแล้วไปกดที่ Ethereum ค่ะ add Ethereum ไป เห็นไหมมันจะมีcreate แล้วก็ import เนาะทีนี้ create ก็คือการสร้างใหม่อย่างที่บอกนะคะ ถ้า import คือการนำเข้ามา ก็กด import เข้ามานะคะแล้วพอมาหน้านี้เรามาเลือกตรงนี้นะ Mnemonic นี่นะคะ Mnemonic ตรงนี้นะ กดเลือกตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็มาวางค่ะ มาวางคำ12 คำที่เราย้ายมาเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมถ้าเราไปคลิกไปวางไว้เรา Copy มาวางอะค่ะ มันก็จะตรงตัวเนาะทีนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันจะบอกว่ากระเป๋า imToken เขาจะให้เราใส่อีเมลใส่ password ทุกครั้งนะคะ password คำใบ้ทุกครั้งเราก็ใส่ให้เหมือนกระเป๋าแรกก็ได้เนาะ A B C D E F 1 2 3 4 5 6อันนี้ก็ยืนยันเหมือนเดิม A B C D E F 1 2 3 4 5 6นะคะ ประมาณนี้นะ คือ 2 อันนี้ต้องเหมือนกันนะคะคำ keyword ก็อะไรเมื่อกี้ 1 2 3 นี่ก็ได้นะคะคำใบ้นะคะ เป็นคำที่ยืนยันนะคะ เวลาระบบเขาถามเรานะ เวลาเราจำ password ไม่ได้ให้เราใส่แบบนี้ไปนะคะ เขาก็จะให้เราสร้าง password ใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ start import ไปแค่นี้นะคะไปเสร็จแล้วเห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมาไหมนะ ว่ามันมาไหมไปที่ wallet นะคะ wallet นะ ไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะคะเห็นไหมกระเป๋าเนี้ยที่เราเพิ่งย้ายมาเห็นไหมคะ กระเป๋านี้นะที่เราเพิ่งย้ายมา ETH ตรงนี้นี่นะคะ ส่วนอันนี้คือที่เราสร้างใหม่นะนะคะนี่นะคะมี2กระเป๋ากระเป๋าแรกที่เราสร้างมาพร้อมกับตอนเราโหลดแอปมาเมื่อกี้นะคะ แล้วกระเป๋านี้คือกระเป๋าที่ย้ายมาเนี่ยนะคะ แล้วเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น RD อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะ confirm เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนได้นะ